วันที่ 2 ของการเก็บแตงจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิพาทุกคนมาเก็บแตงอีกคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 2 ของการเฮาเก็บแตงเนาะ มื้อวานเฮาก็เก็บไปหลายเติบเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้จักสิสุกหลายบ่หลายเฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็สิมาเลาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง พอได้ไปขายยามมื้อแลงจ้ะ ไปหาเลาะเก็บแตงกันอีกจ้า สวย
หาแว่นตาก็เด้อ
บางหน่วยก็มีตำหนิ เอาพี่น้องก็ซ่างเพิ่นเอาคือเก่า
ตาหายายไม่เจอเดี๋ยวเอาเรียนเขาก่อน จบพิเศษบอกข้าเถิดโอ้ลุงนงจริงๆด้วย
โอ้
มาแล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไรมาแล้วลุงนงเก็บบักแตงเจ้า
นี่ตัวหน่วยหนึ่งตัว
ไอ้เงี้ยก่อนเพิ่นตาเก็บไปหน่อยนวลก่อนเพิ่นสินั่งฟังให้
นี่หน่วยนี่แดงๆนี่โอ้พี่น้องมันซ่อนแห้งเพิ่นบ่ทันสุกนั่นแหละค่ะ เก็บเลยค่ะ เก็บเลยนะคะ โอ้สวยมากเลย สวยมากค่ะ โอ้โซ่หน่อยทีค่ะ
อันนี้มันก็มีของเพิ่น
สวยมากสวยมากหาอีกเฮ้า หน่วยหน่อยๆก็แดงงามเท่าใดนี่เพิ่นโลนแล้วได้นี่พี่น้องนี่เพิ่นมีอันนั้น น้ำอัน แดงๆออกมานี่เพิ่นโลนแล้วนี่เพิ่นอาปางสร้างแล้วพี่น้อง
เอ้ยอย่ารอนายประดิษฐ์
นี่ไงหลุดแล้ว นี่ตัว งามแห้งมึงเนี่ย
ล้นละ
อย่าเฝ้า
แดงกับเพิ่นว่าอย่าเตือน
ใส่ นี่ไงทุกคนมันหลุดแล้วนี่เขาเอิ้นว่ารุดขวนมันจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้สวย
เอาลุกก่อนเอาเสร็จรวมกันไปใส่ลูก
สวยมากค่ะ
ไว้ใส่ก็ไว้
โอ้ยแน่เลยดิที่แล้ว ต้องเอาไปให้ป้านี่ มันต้องให้แกงกินเอาไปให้ป้าก็ได้ มีประโยชน์ปลูกแล้วต้องมีประโยชน์
บ่สุก ไม่สุกค่ะ แตงยังไม่สุกดี ยังไม่สุกค่ะ เฮาก็สิหาที่เพิ่นโลนขวนเนาะพี่น้อง ที่ยังบ่สุกเนาะ
กินเอาไปกิน ขอบคุณนะคะนั่นแหละต้องเอา
แป้งปลา
โอ้สวยมากสวยมากค่ะ
ไปให้ปลากันยังวะ มันให้ปลา
เก็บเลยค่ะ
อ๋อยายเตอร์ ยายเตอร์เก็บแตงพี่น้องเก็บไปถ่ายไป
<laughs> มันบวมแล้วมันเน่าบ่บ่เน่าเนาะดี
นาทีมีค่า
บ่
อยู่
ทุกนาทีมีค่าเสมอนะคะ
สวยมากค่ะเอาหน่วยนั้นไปด้วยนะ
เอา เก็บแตงด้วยกัน
โอ้สวยมากค่ะหามึงอีกค่ะ อ้าวมือนี้คือเอาค่ะวะ
โอ้โห
<laughs> หน่วยนี้เด้ เอามันโลนแล้วเด้นี่
ล้นก็เอา
โอ้บ่แม่น นี่ตัวเก็บเอา โอ้ยเสร็จละ
ยาลงทุน
โอ้สวยมากงามเด้
งามเดี๋ยวไหนมีแตะโบกินมันหูไต
โอ้ยก็งามแล้วเนาะหน่วยใหญ่เนาะ
เอองาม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 อู้สุดยอด
<laughs> สุกบ่หน่วย
โอ้ย
บวมเลยเด้อพี่น้อง บางหน่วยเพิ่นก็บ่อันนั้นเนาะ บ่โลนขวนเอง เฮาต้องบิดเพิ่น นี่ ได้แล้วจ้า สวยๆ ลูกนี้ล่ะ เอ้า ลูกนี้คือเบมจ้ะ เบมบ่ บ่เบมเนาะ สวยมากค่ะ อ๋อ เก็บมาบางหันนั่นว่า สวยมากนะคะ สวยมากค่ะ เบิ่งหน่วยนี่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดค่ะ สวยมากเลย ไปต่อจ้า สุกอีกแล้วจ้า นี่ไง นี่ ก็คือเพิ่นโลนขวนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เพิ่นโลนขวนแล้วแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ เฮาก็สิแป๊ดจักซี่ นี่ เฮาได้สองหน่วยเด้อจ้า จุ่มนี่สุกอยู่สองหน่วยจ้า สวยๆ จ้า บางพันธุ์เพิ่นก็สิสีบ่เหลืองแฮง เป็นสีจังสีเพิ่นก็จะสุกแล้วเนาะ จากนี้ก็คือเบิ่งจากอันขวนเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ก็คือเพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็อันแงะออกจากขวนเพิ่นแนวนี้เนาะจ้ะ นี่ เขาเอิ้นว่าสุกของแท้จ้า อีกสองหน่วยสวยๆ จ้า หน่วยนี้ล่ะสุกไหม เอาใส่ละขวนเพิ่นพี่น้อง หน่วยนี้ โอ้ยเนาะ บ่ทันสุกจ้ะ หน่วยนี้เอาไว้นี่ นี่ แต่ว่าหน่วยนี้สุกแล้วเด้อ นี่ โลนขวนแล้วจ้า โลนขวนเอง อันนี้ก็โลนขวนเองแล้วเด้อ ใส่ละขวนเพิ่น จะเอาขวนให้เบิ่ง นี่ เพิ่นโลนขวนจ้า มันเป็นแบบนี้เด้อจ้า โลนขวนแล้วจ้า เฮาก็สิ นี่ สวยมากทุกคน นี่ สวยมากจ้า สองลูกจุกๆ ไปเลยค่ะ ต้นสุกอีกแล้วหน่วยหนึ่งจ้า โอ้ย สุดยอดมาก นี่คือการ เขาเอิ้นว่าสุกโลนขวนเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นแบบนี้ สุกโลนขวนจ้า สวยมากเลยจ้า สวยงามมากจ้า สุกๆ แล้วจ้า นี่จ้าทุกคน สุกอีกแล้วค่ะ โอ้ย มือกล้องบ่มีพี่น้องเอ้ย แต่ถ่ายเองเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เพิ่นโลนขวนเองเนาะ เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่เพิ่นโลนขวนเองเนาะจ้ะ นี่ นี่หน่วยที่สองของเฮาจ้า ไปเลาะเก็บอีกจะสิมีบ่เนาะ โอ้ย เพิ่นกำลังเหลืองจ้ะพี่น้อง เป็นเหลืองๆ อยู่ เห็นบ่พี่น้อง ไปเฮา ถ้าหน่วยใดเพิ่นหล่นขวนเพิ่นก็จะเบิ่งง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งง่ายจ้า ไปฮะ ไปเลาะเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง อีกแล้ว สุกอีกแล้วจ้า นี่เพิ่นหล่นขวนเนาะ เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ เพิ่นก็บ่ทันสุกหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ งามแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มีอยู่สี่หน่วยจ้ะ สุกหน่วยเดียวจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสุกเนาะ โอ้ งามคักเด้อจ้ะพี่น้อง แตงไทยลูกสวยๆ จ้า น้อง เพิ่นสุกอีกแล้วพี่น้อง นี่วิธีดูแตงสุกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่นหล่นขวนเองเพิ่นเด้อจ้ะ แบบนี้ นี่ แบบนี้สุกแล้วเด้อจ้า นี่ เพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็สิอันนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะ นั่น เพิ่นก็หลุดขวนเองเพิ่นเนาะ สวยมากเลยจ้า เบิ่งแน่ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้อง แตงไทยของเฮาลูกสวยๆ โตๆ ทั้งนั้น หวานหอมอร่อยจ้า นี่พี่น้อง โอ้ หน่วยใหญ่เพิ่นหล่นขวนแล้วนี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่หล่นขวนแล้ว โอ้ย หน่วยใหญ่แฮงพี่น้อง ได้อยู่ดอก 3 โล 4 โลหน่วยนี่พี่น้อง ใหญ่แฮง สุก เพิ่นสุกเขียวเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นสุกเขียว ใหญ่มากเลยนะทุกคน ใหญ่จริงๆ เลย นี่หมู่เพิ่นมีสามหน่วย มีสี่หน่วย บางอุ้มก็หลาย บางอุ้มก็น้อยเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ กล้องข่อยบ่โฟกัสเลยพี่น้อง ใหญ่มากจ้ะทุกคน มื้อนี้ก็อาจสิสุกบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแตงเพิ่นกำลังสิเริ่มสุกเนาะ เพิ่นก็ทยอยสุก เพิ่นบ่ทันสุกพร้อมกัน อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะครบนะจ๊ะพี่น้อง อาจจะสุกหลายจ้ะพี่น้อง เฮาต้องรอลุ้นกันว่าเพิ่นสิสุกหลายกันมื้อใดเนาะจ้ะ ไปอีกจ้า จ้า น่าจะสุกแล้วนะ หน่วยนี้พี่น้อง เฮาลุ้นกันว่าหน่วยนี้เพิ่นสิสุกบ่เนาะ ป่า ใบเพิ่นก็หลายหลายเด้พี่น้อง ดูขวนกันก่อนจ้ะพี่น้อง ดูขวนนี่ นี่ เพิ่นอันโลนขวนแล้วจ้ะ เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ เขาเอิ้นว่าโลนขวนเด้อจ้ะพี่น้อง หน่วยบักใหญ่นะ นี่ ใหญ่มากเลยทุกคน อึ๊บ โอ้ย ใหญ่แฮง ใหญ่ๆ จ้า เก็บอีกจ้า พี่น้องไง เพิ่นโลนขวนเนี่ยพี่น้องนี่ เอกลักษณ์ของเพิ่น เพิ่นสุกแล้วจ้า เอกลักษณ์ของเพิ่นก็สิแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ พี่น้องนี่ เก็บเลยสิคะ รออะไรคะ สวยขนาดนี้นะคะ นี่ เก็บเลยสิคะ นี่ สวยมากค่ะ มีแต่หน่วยงามๆจ้าเพิ่นอยู่กันเป็นจุ่มเป็นจุ่มจังซี่แหละพี่น้องแต่ละเหงาเนาะก็สิมีหมากปลายเพิ่นแหน่ป้าปลายออกไปทางนอกเนาะ นี่ยังอยู่3หน่วยนี่บ่ทันสุกเนาะจ้ะพี่น้องแต่มันได้สุกแล้วนะคะ นี่สวยงามมากค่ะ สีเธอสวยมากเลยน่ากินมากๆเลยจ้าไป ให้ส้มสวนแตงอยู่ในนี้นี่บ่มีหยังเนี่ยพี่น้องมีแต่แตงล้วนๆแต่ว่าใบเพิ่นหลายแห้งอาจจะแนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวนแตงสวยมากเลย ทุกคนพูด ยายจะเก็บอยู่ตรงนู้นตรงต้นไม้ สวนเฮาก็สิสุดรถตรงนู้นเด้อจ้ะพี่น้องไป บัดนี้ หาเก็บอีกจ้ะพี่น้อง อีกแบบหนึ่งก็คือว่า สีเพิ่นสีบ่อันแดงแห้งเนาะจ้ะพี่น้อง สีเพิ่นสีบ่สดแห้งนี่ สีแบบนี้ก็สุกเด้อจ้าเขาเอิ้นว่าสุกเขียวเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เนาะนี่ลักษณะของเพิ่นนี่จ้ะพี่น้อง นี่ผู้ใดบ่ค่อยเห็นมาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่เพิ่นโล้นคือหวานเนาะจ้ะก็คือพร้อมกินเนาะพี่น้องกินได้แบบนี้ นี่โอ้ยพี่น้องเป็นงามเด้ สุดยอดมากเลยจ้า โอ้ย หน่วยละ2-3 กิโลพี่น้องเอ้ย งามแห้ง โอ้ยพี่น้อง หน่วยนี้นี่กินสองคนกับโบเบิร์ดเด้อจ้ะพี่น้องอู้สวยแห้งงามแห้งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปจ้าเก็บกันอีกจ้า บ่มีมือกล่องให้พี่น้องเลยถ่าย ตอนเก็บบ่ได้เนาะแต่ก็เลยได้ถ่ายแบบนี้เอาเนาะ โอ้ สวยงามมากค่ะทุกคน เห็นบ่เห็นแตงบ่พี่น้องโอ้ กล่องอยู่ไกลแห้งพี่น้องอู้ยงามงามล่ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นเริ่มสุกหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่สวยมากเลย เยี่ยมเยี่ยมไปเก็บกันต่อจ้า
เกิดการไฟไหม้
เป็นเหตุการณ์ใหม่เนี่ย
เดือดน้ำ
สวยๆจ้า ตัวใหญ่มาก
เสียอ้อยเสีย เนี่ยขีบเลย
เอา
เน่ามา เน่า
เอาละจ้ะทุกคน ผลงานเก็บแตงไทยวันที่ 2 ของเฮาเนาะจ้ะ นี่มันก็ได้ประมาณส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่หลายปานใดเนาะ เพิ่นสุกบ่ทันหลาย แต่ว่าก็ได้หลายกว่าเก่าอยู่หน้อยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่นี่นี่ สวยๆ จ้า ดูเนื้อเขาซะก่อนเด้อจ้า เนื้อเขา อู้ เขียวดีมากเลยจ้า สุดยอดจ้า ดูสิ สวยๆ เลย สุดยอดแตงไทยของเราจ้า จะได้เก็บหลายเรื่อยๆ ขึ้นไปเนาะจ้ะ บัดนี้ เพราะว่าเพิ่นเริ่มสุกแน่แล้วเนาะจ้ะ นี่สวยมากเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ผู้ใดมักเบิ่งมักกินแตงไทยก็ฝากติดตามนำแน่เด้อจ้า บ๊ายบาย